นะครับแล้วนะเอาไม้มือนี่ ออกไม้คือเก่า เบิ่งไม้ครับบรรยากาศ งามๆยามเช้าครับ ไม้สวยๆ บรรยากาศดีๆครับ มานี่ไม้ก็ครับมือ นี่ครับ นี่ห้าสิบ นี่ห้าสิบคือเก่าครับไม้ชิงชันครับผม สีได้ซับบ่มือนี่ ครับบรรลุนซ้ายกันครับผมนี่ครับสภาพไม้ ครับ บรรลุนซ้ายกันครับผมโอเคครับติดตามไปน้ำกันครับผมให้กำลังใจผมนะครับ หาเมีย เห็นว่ามันตอดอยู่น่ะ อุ้ย ปลานิ่น สิบเป็นสิบ โอ้ยมันต่ำ เรื่องตัวปลาบ่ถือ โอ้ไปแล้ว ตายตายตาย โอ้ เป็นสิบอ่ะ โอ้ ป่านนี้ยังวะ โอ้เป็นสิบไหมเอา ปลามันต่ำมันต่ำ โอ้เพียง โอ้แต่ละแม่ไหม แม่งเอ้ยฮะ หางแม่ก็ต่ำให้ไป ป๊อดไงดินี่ตัวไง ลูกดอกนักกดว่าวะ ถือว่า <laughs> โอ้เสียดายฝูงมือนึงนี่ว่ะ ปลาตะเพียนเหรอ โอ้เมื่อกี้ผมขึ้นอยู่นี่เป็นสิบครับ ไกลครับ นี่บ่ถือครับลูกดอก เปลี่ยนลูกดอกใหม่แล้ว โอ้ตายตายตาย ห่างต่ำครับ อยู่ระดับเดียวกันกับปลาเลย รุ่นรุ่นรุ่นทั้งผมครับ เอ๊ะวะ ถือว่าน้อยพี่น้องสาย ว่องไก่คักโพดว่ะถ้าถือกับฟุกกับว่ะ หนักว่ะ ถืออย่างผู้เหลียวโอ้ปลาตัวนั้นพี่น้องถือว่ะ ถือเสยว่ะ แม่ง โอ้ถือแล้วอย่าหลุดเด้อ โอ้ของแท้ว่ะ <laughs> นางฟ้าของแท้ว่ะพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่ว่ะ แม่พูดแม่ ระยะหลายหลายเมตรเติบด้วยนะเอา อู้ตาเอาเรียกมา นางฟ้านางฟ้า เดี๋ยววันก่อนมันถือใด เลาะหางว่ะ โอ้ย โอ้ยถือหลังหรือถือขีบหลังหรือถือหางมูเลยอ่ะนี่ พี่น้องเอ้ยตายตายตายฟุก บักเวอร์น้องปลาไหลพี่น้อง โอ้บทะลุตา เดี๋ยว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 พี่น้องลงเอาปลาก่อน บัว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 มันไก่ อย่างสองเส้นยังบัวทะลุพี่น้อง โอ้ยลำบากลำบาก นี่ว่ามันบ่ถึงไหม ฟุกแล้ว นายพรานฟุกตัวนี้ เอามาเอามา เดี๋ยวบังตัวปลากัน พันนี้ยังอีกล่ะ แม่มันก็นี่แหละแนวที่บ่ได้กินนะ พันหญ้าเราพี่น้อง โอ้ ใส่ปลาไหม เขาเกี่ยมเลยครับ ผมใส่ปลาครับ ของเทียครับนี่ ไม่ไก่แต่ว่าออกแก้มเลย มาแม่ โอ้สุดยอดครับ งามงามงามใส่งามเลยครับ โอเคครับผมติดตามตอนต่อไป โอ้ไก่โหดีพอเลยยิ่งไก่ ไม้แดงไม้ผ้าแดง
ดูนะครับ ชั้นแปด สวรรค์ชั้นแปดครับ
เรื่องของเขียว
เห็นยันโลกบาดาล นี่ครับไม้ผ้าแดง นี่ ที่เด็ดนะครับที่เด็ด นู่นครับ หมายสามครับ นี่นะครับ ที่หมายเรา นางฟ้าหนองปลาไหลครับ
โบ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 ต้องสะเทือน
แจ๋วไหม